ตอนแรกๆชาวบ้านที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็หาว่าผมบ้าทำนาไม่ใส่ปุ๋ยจากนั้นโยนคนเดียวไม่ไหวไปหาค้นหาดูใน YouTube Siam Kubota บทสรุปของผมมาก็คือคูโบต้าเดินตาม6แถวทำให้เราสามารถทำนาได้คนเดียวโดยที่ไม่ต้องจ้างมันก็อเนกประสงค์ช่วยให้เราทำนาได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นนี่ไงนี่มันถึงเวลาที่เราต้องกล้าตัดสินใจหรือกล้าลงทุน ผมชาตรี ระดมเล็กเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอินทรีย์นะครับรับรองมาตรฐาน Organic Thailand ปลูกข้าวโภชนาการสูงหลากหลายสายพันธุ์นะครับผม ก็เดิมเป็นเคมีเชิงเดี่ยวนะครับทำมา10 กว่าปีนะครับวันหนึ่งแม่ก็เสียชีวิตจากโรคมะเร็งแล้วก็พยายามหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรก็เลยมองกลับมาว่าข้าวก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราต้องกินทุกวันถ้าข้าวเต็มไปด้วยสารเคมีก็เหมือนกับเราสะสมสารเคมีเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันโดยเฉพาะตัวผมด้วยใส่สารเคมีไปในนาข้าวอย่างมหาศาลก็เลยคิดอยากรักสุขภาพแล้วก็อยากเห็นประชาชนหรือเกษตรกรคนไทยได้รับประทานข้าวดีๆข้าวที่มีคุณค่าทางโภชนาการปราศจากสารเคมีก็เลยมาทำข้าวอินทรีย์ครับ ตอนนี้ 25 ไร่ที่ขอรับรองมาตรฐาน Organic Thailand ก็ประมาณ 7 สายพันธุ์หลักๆตระกูลข้าวขาวก็ข้าวหอมปทุมธานี 1 ข้าวหอมมะลิ 105 ข้าวสินเหล็กข้าวกข43 ส่วนตระกูลข้าวดำก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวหอมมะลิดำก็วางแผนในการผลิตเพื่อที่จะไม่ให้มันออกรวงออกดอกพร้อมกันอย่างที่เห็นอย่างเงี้ยปุ๊บก็จะมีทั้งเริ่มออกรวงออกรวงแล้วแล้วมีทั้งที่เกี่ยวผลผลิตก็เฉลี่ยแล้วก็ปีหนึ่งประมาณ10 กว่าตันแต่เรามาแปรรูปขายตรง ก็ตอนแรกๆชาวบ้านที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็หาว่าผมบ้ามันทำนาไม่ใส่ปุ๋ยไม่ฉีดยามันจะได้ผลผลิตเหรอสนุกการมาช่วยผมโยนยืนบนคะนาเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานทำเป็นของเล่นเล่นไปได้ ตอบโจทย์ของเราได้สุดคือนาโยนเพื่อป้องกันวัชพืชเราสามารถโยนได้คนเดียวได้ผมโยนคนเดียวทั้งหมด25 ไร่วันหนึ่งผมโยนได้ 3-5 ไร่ต่อแปลงจากนั้นโยนคนเดียวไม่ไหวก็เลยไปศึกษาหาข้อมูลมาตาม YouTube Google ใช่ไหมว่าเราจะดำแล้วล่ะทีเนี้ยรถดำยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนที่มันตอบโจทย์กับดินโหลมบ้านเราบทสรุปของผมมาก็คือคูโบต้าเดินตาม6แถวทำงานได้ 5-10 ไร่ต่อวันเว้ยราคาไม่แพงเพราะกล้าทำนาเราก็ทำเองได้ก็เลยตัดสินใจซื้อคูโบต้าเดินตาม6แถวมาไว้สำหรับปักดำนาข้าวอินทรีย์โดยเฉพาะมันก็อเนกประสงค์ดีอ่ะเพราะว่าเราทำนาไม่พร้อมกันแปลงนู้นนิดแปลงนี้หน่อยแปลงนู้น2ไร่แปลงนี้3ไร่แปลงนี้5ไร่ ตั้งแต่ดำพ่นชีวพันธุ์อะไรพวกนี้ปุ๊บแต่ก่อนนั้นก็จ้างเขาทั้งหมดเข้าไปดูในเว็บไซต์ Siam Kubota ก็มาตอบโจทย์อีกตัวหนึ่งก็คือแทรกเตอร์คูโบต้า L5018 พร้อมอุปกรณ์พ่วงท้ายครบชุดที่ชอบตัวนี้เพราะว่ามันทำงานได้อเนกประสงค์สามารถลงโหลมได้ไถแห้งได้ไถกบต่อสั่งช่วยเราให้เราทำนาได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น อย่างนาผมไม่เคยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ว่าปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ผงเลยครับคือ 1 ผมใช้ปุ๋ยพืชสด 2 ไถกบตอซังหมักฟางแล้วก็เติมด้วยจุลินทรีย์ต่างๆปลูกข้าวเสร็จข้าวยืนต้นผมอาจจะมีสเกลหรืออาจจะมีตารางของผมพ่นจุลินทรีย์พ่น EM แต่หัวใจสำคัญของจุลินทรีย์เร่งการเจริญเติบโตของผมก็คือผมโชคดีตรงที่ลำลูกกามีกลุ่มแม่บ้านปลาดุกแดดเดียวพอเขาทำปลาดุกเสร็จเขาก็จะเรียกผมไปเอาหัวมาทำน้ำหมักเพื่อมาพ่นในนาข้าวและอีกอย่างหนึ่งผมทำฮอร์โมนไข่เพื่อพ่นเร่งการเจริญเติบโตให้กับข้าวที่เห็นข้าวสวยเนี่ยก็อยากให้มาดูว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์ด้วยเราปฏิเสธตรงนี้ทั้งหมด พ่นก็อเนกประสงค์ดีก็เรามีโดรนพ่นเฉพาะสารชีวพันธุ์เกี่ยวกับนาอินทรีย์โดยเฉพาะเลยที่ตัดสินใจซื้อคูโบต้าโดรนที10 ลิตร 1 ราคากำลังดีไม่แพงจนเกินไป 2 แบกน้ำหนัก 10 ลิตรความแรงลมกำลังดีไม่ทำให้ข้าวล้มเวลาเรามีปัญหาต่างๆหรืออยากรู้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมก็เข้าไปได้นะครับผมที่ Facebook คูโบต้าโดรนขับนะครับผม แต่เดิมถัง 20 ลิตร คนแบกประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง พอมาเป็นบินโดรน 5 ไร่ ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง แป๊บเดียว แล้วไม่ต้องทำงานตอนแดดเปรี้ยงๆ แดดร่มลมโกก เพราะว่าสารชีวพันธุ์ไม่ชอบแสงแดด ก็ชิลๆสบายเนี่ยอากาศอย่างเงี้ยโอ้โห โดรนชอบบินสบาย ก็ทำนาประมาณ 7 สายพันธุ์ข้าวจ้างเขาใครก็จะมาแล้วก็ข้าวดำข้าวแดงเขาไม่มาเกี่ยวให้พี่เขาบอกเดี๋ยวเอาไปเกี่ยวข้าวเขาปนแล้วเราตอบโจทย์นาอินทรีย์แล้วก็อยากมีรถเกี่ยวนาอินทรีย์ของเราเองพอดีทำข้าวโภชนาการสูงศูนย์วิจัยข้าวเขาก็เลยเขียนโครงการมอบรถเกี่ยวข้าวคูโบต้า 70G พัดมาให้ 1 ตัวเกี่ยวสะอาดประหยัดน้ำมันทำความสะอาดง่ายนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่เลือกใช้รถเกี่ยวคูโบต้า ผมคำนวณแล้วว่าเครื่องมือของผมทั้งหมด 3 ล้าน ปีหนึ่งผมต้องทำให้ได้ 300,000 ถ้าทำได้ 300,000 10 ปี ผมจะคุ้มทุนกับเครื่องจักร อย่างเช่นตอนนี้ผมขายข้าวได้ประมาณปีละ 500,000 มันก็ไม่ถึง 10 ปีแล้ว แต่ถ้าเราไม่มีหรือเราต้องทำเองหรือต้องใช้แรงวันนั้น 10 ปีร่างกายเราจะทำอินทรีย์ไหวไหมนี่ไงนี่มันถึงเวลาที่เราต้องกล้าตัดสินใจหรือกล้าลงทุน ถึงแม้ผลผลิตมันจะได้น้อยแต่เราได้ราคาแล้วก็ได้มูลค่าด้วยที่สำคัญเนี่ยได้สุขภาพดีๆกลับคืนมาด้วยก็มีความสุขกับมันใช่ไหมได้เห็นรวงข้าวก็กล้าเดินมาสูดอากาศในตอนเช้าหรือตอนเย็นได้เพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกายมีความสุขดีครับผมในทุ่งนาของผมเนี่ยอย่างเงี้ยที่เห็นก็สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่สนใจแต่ยังไม่มีองค์ความรู้ทางด้านการเกษตรนะครับผมก็เข้ามาศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ที่นี่พร้อมให้คำปรึกษาด้านการเกษตรและนวัตกรรมเกษตรแบบครบวงจร